ทีม W I G นาคา เตรียมทีมออกไปไล่ล่าแชมป์ระดับนานาชาติที่ประเทศจีนอีกครั้ง วงการ football เยาวชนลาวกำลังจะได้กลับมาสร้างความฮือฮาอีกครั้ง เมื่อทีม W I G นาคาได้ประกาศความพร้อมอย่างเป็นทางการ ในการออกเดินทางไปยังประเทศจีน เพื่อป้องกันแชมป์ในรายการแข่งขันระดับนานาชาติ ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ณ เมืองเทียนจิน และกรุงปักกิ่ง การได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่เป็นผลมาจากความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของทีมเยาวชนลาวในอดีต โดยทีม W I G นาคารุ่น U สิบเอ็ด เคยก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์ในปีที่ผ่านมา จนสร้างชื่อเสียงให้ประเทศ และกลายเป็นความภาคภูมิใจของคนลาวทั้งชาติ นอกจากนี้ทีมรุ่น U เก้า ก็คือสร้างผลงานยอดเยี่ยมด้วยการคว้าถ้วยพระราชทานกลับบ้าน นับเป็นเกียรติสูงสุดของวงการ football เยาวชนลาว และครั้งนี้พวกเขาจะได้กลับไปแสดงฝีเท้าอีกครั้งบนเวทีใหญ่ สิ่งที่ทำให้การแข่งขันครั้งนี้พิเศษยิ่งกว่าเดิมก็คือ มันตรงกับวันชาติจีน งานที่ถือเป็นหนึ่งในมหกรรมกีฬาที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจีน และแน่นอนว่าการได้กลับไปในฐานะแชมป์เก่า ย่อมเต็มไปด้วยความกดดัน แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นโอกาสทองที่จะได้พิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่า เยาวชนลาวก็มีพลังไม่แพ้ชาติใดในโลก ท่านเวียงไซวิไลกุลได้กล่าวยืนยันถึงความตั้งใจของทีมว่า ตอนนี้ทีม W I G นาคาของพวกเรากำลังเตรียมความพร้อมเพื่อไปป้องกันแชมป์ที่ประเทศจีน ขอให้พี่น้องชาวลาวทั้งในประเทศและต่างประเทศ ช่วยกันเชียร์และเป็นกำลังใจไปพร้อมๆกัน หากสามารถป้องกันแชมป์ได้สำเร็จในครั้งนี้ ก็จะเป็นความภาคภูมิใจที่ไม่มีสิ่งใดเทียบได้ คำกล่าวนี้ไม่เพียงตอกย้ำความมุ่งมั่นของทีมเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความเป็นหนึ่งเดียวของคนลาว ที่จะร่วมส่งแรงใจให้เด็กๆ สู้เต็มกำลัง ในครั้งนี้ทีม W I G นาคาจะลงสนามแข่งขันใน สอง รุ่นสำคัญ รุ่น U เก้า แชมป์ถ้วยพระราชทาน รุ่น U สิบเอ็ด แชมป์เก่าที่ต้องกลับมาป้องกันตำแหน่ง นี่คือภารกิจที่ไม่ได้มีเพียงเป้าหมายเพื่อชัยชนะ แต่ยังหมายถึงการแบกความหวังของทั้งชาติไว้บนบ่าเล็กๆ ของเยาวชนเหล่านี้ football ไม่ได้เล่นกันเพียงในสนาม แต่ยังเล่นกันในหัวใจของแฟนบอลทุกคน พลังเชียร์จากพี่น้องชาวลาวทั้งในประเทศและต่างแดน คือแรงผลักดันสำคัญที่จะทำให้เยาวชนทีมนี้กล้าก้าวไปข้างหน้า ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการเดินทางเพื่อการแข่งขัน แต่มันคือการออกไปไล่ล่าแชมป์เพื่อสร้างเกียรติประวัติให้กับชาติเล็ก ๆ อย่างลาว ให้ยืนหยัดบนเวทีโลกได้อย่างสง่างาม ท่านผู้ชมครับ ถ้าคุณรู้สึกภูมิใจกับเยาวชนทีม W I G นาคาแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้พวกเขา เพราะทุกข้อความทุกเสียงเชียร์ของคุณ คือพลังที่จะผลักดันให้พวกเขาเดินหน้าสู่ความสำเร็จอีกครั้ง